สวัสดีนะครับ สวัสดีไปยังพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ผม วันนี้พลายธันวาก็ได้รับเกียรตินะครับ ผมให้มาโชว์ตัวที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมเป็นงานบวชนะครับ ผมงานฉุกเฉินนะครับ อ่าตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้มานะครับ พอดีก็ อ่าเป็นงานด่วนแจ้งมาก็เลยเออได้มานะครับ ผมมาพร้อมกับอ่าน้องแมคโครนะครับ ผม ตอนนี้น้องแมคโครก็อยู่ฝั่งนู้นครับไกลๆนู้นครับ ผม ตอนนี้ก็มาปล่อยกินหญ้าก่อนนะครับ ผมปล่อยปล่อยให้เขากินหญ้าทานหญ้าก่อนครับ ผม อันนี้ก็คงจะได้หยุดไลฟ์สองวันนะครับ ผมพรุ่งนี้ก็ หลังจากบวชเสร็จก็จะเดินทางกลับเลยนะครับ ผมประมาณก็น่าจะเที่ยงนะครับ ผม กว่าจะถึงบ้านนะครับ นี่ก็เลยแจ้งให้ คุณ คุณพ่อคุณแม่ ทุกๆท่านได้ทราบนะครับ ผมวันนี้ก็ของงดการไลฟ์อีกวันหนึ่งครับ ผม เนื่องจากพา น้องธันวาพลายช้างพลายธันวาครับผมมาแห่งานนะครับ งานบวชนะครับ ผม ก็มาสองเชือกครับ ผมกลับมาน้องแมคโครครับพรุ่งนี้ก็จะมาอีกเชือกหนึ่งครับ เป็น ช้างก้านกล้วยนะครับ ผมก็น่าจะมาตอนเช้าๆนะครับ ผม น่าจะเดินเดินทางมาตอนกลางคืนนะครับ ก็ฝาก ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ ผมที่ช่วยติดตามนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นสะพานบุญให้กับช้างพลายธันวานะครับ ผม ตอนนี้ก็พ่อควานก็ ปล่อยให้เขาได้กินได้ทานหญ้าก่อนนะครับ ผม ก็ปล่อยใส่สวนยางเลยนะครับ ผมหญ้าก็ เป็นหญ้าธรรมชาติครับ ผมเขาก็กินดีทานดีนะครับ ครับวันนี้ก็ขอแจ้งไปยังคุณพ่อคุณแม่ทุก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 ท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ ผมก็ พาช้างมาแห่งานบวชนะครับ ผมก็ ยังไงก็ขอกราบ อภัยทุกท่านด้วยนะครับ ผม ก็ปล่อยให้เขาทานครับ ผมก็ประมาณเดี๋ยวค่ำๆก็พาไปล่ามข้างนอกนะครับ ผมตรงนี้ก็ป่าชุมนะครับกลัวยุงเยอะนะครับ ผม กลัวยุงจะเยอะ ต้องไปล่ามที่โล่งๆนะครับ ผมให้เขาได้ให้เขาได้นอนนะครับ ผม ครับเป็นแจ้งแจ้งมาให้คุณพ่อคุณแม่ทราบทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ งดการไลฟ์หนึ่งวันครับ อ่าพรุ่งนี้ถ้าไปทันก็จะไลฟ์นะครับ ผม ถ้ากลับบ้านได้ไม่ค่ำนะครับ ผม ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ อ่าจะลงคลิปงานบวชให้ดูให้ชมนะครับ ผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ